มาแนะนำคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ที่ผมได้เคยบอกกับทุกคนไว้ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้คอร์สออนไลน์ผมนะครับ ได้ทำการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการที่จะเข้าทำการเรียนรู้คอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ให้เรามาที่ช่อง YouTube ผมใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้วยกันแล้วกันนะครับ ให้เข้ามาที่นี่นะครับ ให้เรามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้นะครับ รับคอร์สเรียนออนไลน์ที่เราจะเข้ากลุ่ม จากนั้นนะครับ ให้เข้ามาที่ทำไม่เสร็จนะครับ ให้เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดตัวของข้อมูลอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อนะครับ ก็คือให้กดตรงนี้ครับ มาที่นี่นะครับ หน้าของคอร์สเรียนเลยก็จะมีวิดีโอให้เราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ กดคำว่าคำเชิญนะ กดคำว่าคำเชิญนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการเรียนรู้ทางคอร์ส มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามนะครับ ใต้คอมเมนต์วิดีโอแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่เขาเข้ามาใหม่นะครับ ก็ทำการแสดงความคิดเห็นแบบนี้มีส่วนร่วมนะครับ กับช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ